เพราะ เพิ่นเข้าไป5 โมงได้บ่
หาหมู่
อันเนี้ย
ไกลบ่
บ่ไกลเนี่ย
บ่ไกลบ่
ปากซอยเนี่ย
โอ้ ไปก็ไปตัว
ไปก็ไปบ่
ไปรถ
บ่ห่วงมันบ่
บ่กูสิห่วงแค่หยังมึงใหญ่แล้วมึงอยากไปมึงก็ไปตัวโดนๆได้พ้อหมู่ สิไปก็ไป
สิไปก็ไปบ่
บ่ห่วง
เอ้ยฟอนอาบน้ำก่อน
เดี๋ยว
ฮะ
ว่าแต่อันหมู่แม่ยิงคือผู้ชายหลายกว่า
หมู่ผู้ชายหลายกว่าเนี่ย
หมู่ผู้ชายหลายกว่า
อันนี้
ผู้ชายหลายกว่าบ่
แม่น
เออบ่เป็นหยังดอกกูว่ามึงเอาอยู่
เอาอยู่บ่
ไปเลยบ่ห่วงบ่ห่วง
บ่ห่วงแต่หมู่ผู้ชายเล่นแหงเด้
ฮะ
แต่หมู่ผู้ชายเล่นแหง
หมู่ผู้ชายเล่นแฮง
อันนี้
มึงเล่นแม่มแนวไหนเนาะบัดเนาะ มึงก็ดูแลเจ้าของเอา
ดูแลเจ้าของเอา
ใหญ่แล้วไปได้ก็ไปรถ
เออ อาบน้ำก่อนเด้อซะนะ
เออไปอาบน้ำให้เรียบร้อยจังไป มึงไปหาหมู่บ่ หมู่ผู้ชายมึงหลายบ่ ปล่อยจักล้อดีเนาะเนี่ย ปล่อยแม่มสองล้อรถ ไปหาหมู่ผู้ชายมันบ่ มึงไปหาหมู่ผู้ชายมันบ่ นี่มึงเบนสองล้อแล้วบัดนี้มึง <laughs> หัวสองล้อ <laughs> บ่ได้เว้ย หามันบดไป ดึกเข้าป่า <laughs> เรียบร้อย <laughs> ไปบ่ได้ไปได้ก็ไปแล้ว
พร้อม ไปเด้อพ่อ
ไป
โอเค ฮึ กูเจอยู่ใส่พ่อ
บ่ฮู้กูบ่ฮู้
รถสิไปสะใดแล้วบัดเนี่ย
สิไปฮู้นำบ่กูบ่ฮู้แล้วมึงอยู่ไปก็ได้ตัว
โอ้ ใส่วะ อยู่แค่นี้บ่ฮู้ เอ้า ยางรถก็หัวอีก
บ่ฮู้เด้อกูบ่ฮู้กูบ่ฮู้นำ
บ่ทันได้ถามอยู่
โอ้เจเออกูลืมตัวโอ้ลืมข้าว
มันอยู่ข้างล่างบ่วะ อ้าว ยางหลังก็หัวอีก
กูบ่ฮู้เด้อล้อหลังกูก็บ่ฮู้นำ
ฮ้อนยังกระโดกกระเดียเดี๋ยวเนี่ย
กูก็บ่ฮ้อนปานใดเด้อล่ะก็ลมเย็นดีอยู่
โอ้ยจังซี่ก็บ่ได้ไปหาหมู่แล้ว
โอ้ยพ่อเสียใจเสียใจลูกบ่ได้ไปหาหมู่โอ้ยพ่อเสียใจเสียใจ
อู้ เซ็ง
เฮ้ย